สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาผัดหมูกับดอกหอมครับแซ่บๆครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ตามด้วยพริกกระเทียมครับ หอมเลยครับเพื่อนผัดให้หอมด้วยครับ ครับผมน่ะน้ำหมูลงไปครับหมูหั่นชิ้นครับ ผัดให้สุกครับกำลังหอมเลยครับเพื่อนๆ ซอสซีอิ๊วขาวลงไปครับนิดหน่อยครับเดี๋ยวเค็มครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียวครับ นิดหน่อยพอครับ นี่ครับตามด้วยรสดีครับ รสดีไม่ต้องเยอะนะครับจะหมดแล้วนี่เพราะยังชูครับนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ผมใส่ ครับ ดอกหอมลงไปครับ ผัดไปเลยครับเพื่อนๆนี่ ผัดพอให้มัน สุกๆครับผัดนานเพื่อนเดี๋ยวมันเละไม่อร่อย นี่ครับได้ที่แล้วครับเพื่อนๆหอมฉุยนี่ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ไป พร้อมจัดใส่จานครับ นี่ อร่อยอร่อยครับวันนี้ ผัดหอมกินคนเดียวครับผัดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเหลือเยอะครับ นี่ครับ มาครับเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟครับ อ่ามีข้าวสวยครับ น้ำพริกปลาร้าสับครับ นี่ ข้าวสวยครับกินคนเดียวครับอร่อยอร่อยครับเพื่อนๆวันนี้ มาครับไปเลย ไม่ต้องพูดครับคำแรกจัดไปเลยครับ นี่อร่อยครับ ปลาร้าหน่อยครับ ไปเพื่อน คำสองครับ ไปครับโอ้ย แซ่บๆครับเพื่อนๆไปจัดต่อครับที่สามครับเพื่อนๆ ไป จวดนี่ครับเพื่อนๆอร่อยสุดยอด มาครับเพื่อนๆกินข้าว ข้าวเช้านะครับเนี่ยกลายเป็นข้าวเที่ยงแล้วไปครับ คำที่สามครับ ไปบายโอ้อร่อยครับเพื่อนๆสุดยอดสุดยอด ไปครับ จัดต่อไป กำลังอร่อยครับนี่ จวดจวด ไป ไม่มีคำบรรยาย จัดต่อยครับ จวดจวดอีกแล้วนี่ครับแซ่บๆแล้วสวยร้อนๆครับ ไป ครับ อร่อยครับเพื่อนๆไปสุดยอดขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับเพื่อนๆ